มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำอาหารการกินกันค่ะ นี่เลยนะคะ อุปกรณ์ของเราค่ะ โอ้ยอันนี้เป็นน้ำมะขามนะคะ พระเอกของเราก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ต้นกวางตุ้ง ใบกุยช่ายนะคะ หอมกระเทียมเส้นเล็กค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายนะคะยายน้อยจะใช้น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ เพื่อทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นอีกนิดนึง และส่วนนั่นเลยค่ะ น้ำมันน้ำปลาซอสหอย อันนี้คือเครื่องของเราอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ เปิดเตาเราเริ่มทำกันเลยค่ะ เปิดเตาโอเค เปิดเตา เดี๋ยวเอาน้ำออกนิดนึง เอาน้ำออกนิดนึง เปิดเตา เดี๋ยวกระทะแห้งแล้วเราก็จะใส่น้ำมันค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนกันนะคะทุกคน กระทะร้อนก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะท่านผู้ชม ใส่น้ำมันลงไปเลย ตอนนี้เราก็จะรอให้กระทะร้อนเนาะ เดี๋ยวเราจะได้ใส่ไข่ ช่วงนี้ยายน้อยรอให้กระทะร้อนเนาะ พอกระทะร้อน เอ้ยไม่ใช่ น้ำมันร้อน น้ำมันร้อน เราก็จะใส่ไข่ลงไป อันนี้คือไข่ของเรานะคะ ทุกคนมาแลกเปลี่ยนสูตรกันเนาะ เพราะว่าสูตรแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันเนาะ น้ำมันเราร้อนขึ้นมาแล้วเนาะ น้ำมันร้อนแล้วยายน้อยใส่ไข่แค่ใบเดียวนะคะ ทุกคน ยายน้อยจะใส่ไข่แค่ใบเดียว เพราะว่านี่ค่ะ คนแก่เนาะทานไข่เยอะก็ไม่ดีค่ะ คอเลสเตอรอลเขาบอกว่าทานไข่เขาเรียกว่าอะไรนะ วันละไม่เกิน2ฟองค่ะ เอาท่านผู้ชมแล้วไข่ของยายน้อยจะเป็นยังไงในเมื่อน้ำมันของยายน้อยยังไม่ร้อนเลยมาลุ้นกันนะคะ น้ำมันของยายน้อยยังไม่ร้อนแล้วไข่ของยายน้อยจะเป็นยังไง คอยดูนะคะยายน้อยไม่หยุดเวลาเนาะให้เพื่อนๆดูไข่ของยายน้อยไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆฟูขึ้นมาแล้วนะคะ และนี้น้ำไข่ที่อยู่ติดอันนี้เนาะยายน้อยจะใส่ น้ำปลาลงไปนี่เสียดายไข่ค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง เนาะ น้ำไข่ที่อยู่แบบนี้ค่ะ ไข่ของเราจะเริ่มนั่นแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเสียดายไข่ที่เขาติดก้นถ้วยเนาะนี่ใส่ลงไป นะคะ เสร็จแล้วไข่ของเราฟูแล้วเนาะพอไข่ฟูแล้วเราจะสับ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  สับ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  สับอย่างนี้ สับไข่ได้เลย สับไข่ไว้แล้วเราเอาหอมใส่ก่อนเนาะ หอมใส่ไปก่อนเลย เอาหอมใส่ไปก่อน อันนี้ยายน้อยจะเอาไข่เนี่ยบางทีก็ไม่ต้องเอาออกนะคะ แต่ยายน้อยจะเอาออกเนาะใส่หอมไปแล้ว เดี๋ยวใส่กระเทียมตามลงไปเลย ใส่กระเทียมตามลงไปเลย ถามว่าทำไมยายน้อยใส่หอมก่อนก็หอมเขามีน้ำเนาะ หอมเขามีน้ำเขาอาจจะ การเจียวของเขาอาจจะทำให้ช้ากว่ากระเทียม ยายน้อยก็เลยใส่ หอมลงไปก่อนกระเทียม อึ๊บ เจียวไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็สามารถมาแลกสูตรกับยายน้อยได้นะคะว่าแต่ละท่านทำกันยังไง เจียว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 หอมไป หยุดเวลาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ หรือจะไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดก็ได้ค่ะ เพื่อนจะได้เห็นทุกขั้นตอนว่าเราไม่มีอันนี้หอมนั่นแล้วเนาะหอมนั่นแล้วเดี๋ยวผ่อนไฟนิดนึง ยายน้อยผ่อนไฟแล้วเนาะเพราะว่าช่วงใส่ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป1ช้อน อันนี้คือไข่ที่ยายน้อยบอกว่าเดี๋ยวยายน้อยใส่น้ำปลากับนั้นลงไปนี่นะคะ ไข่ที่ติดก้นถ้วยเนาะใส่ไปเลย อันนี้ใส่ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมะขาม เดี๋ยวยายน้อยใส่น้ำมะขาม เรายังไม่ปรุงเนาะเดี๋ยวใส่น้ำมะขามไปสัก2ช้อนก่อน น้ำมะขามยายน้อยก็ไม่ได้เอาเส้นออกเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามไป2ช้อน2ละ3 3สูตรไม่ตายตัวนะคะทุกคนแล้วแต่ว่าบ้านเพื่อนๆหรือว่าตัวเพื่อนๆจะทำแบบไหนเนาะ เส้นเล็กของยายน้อยยายน้อยไม่ได้แช่น้ำไว้ก่อนเนาะเพื่อนบางท่านอาจจะแช่น้ำไว้ การใส่น้ำ เราปรุงอ่ะใส่น้ำมากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับเส้นด้วยนะคะ แต่ยายน้อยจะใส่น้ำเยอะนิดนึงเพราะว่าเส้นของเราไม่ได้แช่เนาะยายน้อยใส่น้ำลงไปอีกนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้แช่เส้นเนาะเสร็จแล้วก็ปรุงรสก่อนนะคะ ซอสหอยเดี๋ยวน้อยจะใส่ซอสหอยลงไปนิดนึง ใส่ซอสหอยเรามาแลกเปลี่ยนกันนะคะท่านผู้ชม ว่ามีใครทำกันอย่างไรบ้าง กับเส้นเล็ก เส้นเล็กจะเรียกว่าผัดไทยก็ได้เนาะแต่ยายน้อยไม่มีถั่วงอกเนาะ อันนี้ยายน้อยขอใส่แค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่ากลัวจะเค็มค่ะเพราะเราใส่ซอสหอยไปแล้ว แล้วเราก็ใส่น้ำปลาล้างก้นถ้วยไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราปรุงใหม่อีกได้ค่ะใส่แค่นี้ก่อนเนาะ ผงนัวใส่ผงนัวนิดนึง ใส่ผงนัวนิดนึง อันนี้ยายน้อยใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วนะใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วเนาะแต่ยายน้อยจะใส่น้ำตาลทรายเขาเรียกว่าตัดอีกทีอุ้ยอุ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟ้าหล่นฟ้าหล่น ยายน้อยจะใส่น้ำตาลทรายตัดไปอีกนิดนึงนะคะนี่ตัดไปนี้เสร็จแล้วก็จะ เร่งไฟเลยค่ะเดี๋ยวยายน้อยจะเปิดไฟแรงแล้วนะคะ เปิดไฟแรงแล้วค่ะช่วงนี้เนาะ เปิดไฟแรงแล้ว บางคน นะคะบางคนที่เขาแช่เส้นเล็กไว้เขาก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยแต่สำหรับยายน้อยเนาะยายน้อยไม่ได้แช่ยายน้อยก็เลยใส่น้ำเยอะอีกสักนิดนึงเอานะคะเสร็จแล้วยายน้อยจะชิมแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะชิมละ รสชาติไม่เขาเรียกว่ารสชาติ จะเรียกว่ายังไงเนาะ ยายน้อยจะชิมก่อนนะ เปรี้ยวนำค่ะท่านผู้ชมของยายน้อยเปรี้ยวนำ ของยายน้อยเปรี้ยวนำเดี๋ยวยายน้อยใส่น้ำลงไปอีกนิดนึง นี่นะคะยายน้อยจะใส่น้ำลงไปอีกนะคะ นี่ค่ะยายน้อยใส่น้ำลงไปนี่เลยค่ะเพราะว่าเปรี้ยวนำไปแล้ว แล้วเราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าของยายน้อยจะเป็นยังไงสำหรับผัด เส้นเล็กกระทะนี้เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะตอนนี้รอให้น้ำปรุงของเรางวดสักนิดนึงเดี๋ยวหยุดเวลาไว้ก่อนนะคะ อ้าวน้ำของเราเริ่มจะงวดแล้วนะคะ น้ำของเราเริ่มจะงวดแล้วเดี๋ยวยายน้อยใส่ ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงอ้าว ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงโอเคแค่นี้พอเนาะเดี๋ยวจะดำเกินไป นะคะ เดี๋ยวชิมอีกที พองวดแล้วเดี๋ยวยายน้อยก็จะชิมอีกทีเนาะ เดี๋ยวขอหวานอีกนิดค่ะ ขอหวานอีกนิดนึง ขอหวานอีกนิดนึง นอกนั้นทุกอย่างได้หมดแล้วค่ะ บางคนก็ไม่ใส่กระเทียมนะคะ บางคนก็จะใส่หอมเฉยๆ แต่ยายน้อยจะใส่ทั้งหอมทั้งกระเทียมเลย เรามาแลกเปลี่ยนสูตรกันนะคะ ถามว่าทำไมมื้อเช้ายายน้อยเพิ่งมาทำ เอ้า เมื่อเช้ายายน้อยท้องเสียค่ะ เอานะคะ ยายน้อยจะใส่เส้นลงไปแล้วนะคะ เพื่อความมั่นใจ เดี๋ยวชิมอีกทีนึง สูตรความอร่อยอ่ะ สูตรความอร่อยแล้วแต่ลิ้นของแต่ละคนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวน้อยจะใส่เส้นเล็กลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เส้นเล็กของยายน้อยมีประมาณนี้ นี่ใส่ลงไปเลย ใส่เส้นเล็กลงไป ผัดไปเรื่อยๆ ให้เส้นเล็กของเราสุก ให้เส้นเล็กของเรานิ่ม เป็นยังไงคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเมนูเส้นเล็กผัดไทยของยายน้อยเนาะ ผักนี้เป็นผักจากในสวนของยายน้อยเองนะคะ เพราะผักพวกนี้เป็นผักในสวนของยายน้อยเอง ยายน้อยก็เลยไม่ได้มีถั่วงอกเนาะ ไม่ได้มีถั่วงอกเหมือนกับ เพื่อนๆท่านอื่น อันนี้รู้สึกว่าเส้นเรายังไม่โอเคเนาะ เดี๋ยวยายน้อยเติมน้ำอีกนิดนึง เราไม่ใช่มืออาชีพเนาะ เรามือสมัครเล่น เราเป๊ะขนาดไหนไม่ได้ ชิม เราเติมน้ำลงไปอีกนิดนึง ถ้าพูดถึงว่าเขา รสชาติที่เมื่อครู่นี้เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้ารสชาติเขาเปลี่ยนไป เราก็สามารถปรุงเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวยายน้อยจะผัดไปเรื่อยๆเนาะ ช่วงที่ผัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวยายน้อยหยุดเวลาไว้ก่อนนะคะ หยุดเวลา มาต่อกันเลยค่ะท่านผู้ชม เส้นของเราแห้งแล้วเนาะ เส้นของเราแห้งแล้ว เดี๋ยวยายน้อยจะใส่อันนี้ลงไปก่อนเนาะ นี่ผักกวางตุ้ง เดี๋ยวใส่ผักกวางตุ้งลงไปก่อน แล้วเราก็จะตามด้วยใบพริกไทยที่หลังเนาะ ค่ะ อันนี้เอาไว้กิน เอาไว้เขาเรียกอะไรกินแก้ม เอาไว้กินแก้ม มาแลกเปลี่ยนสูตรกันได้เลย ว่าแต่ละท่านแต่ละบ้านทำกันยังไง ยายน้อยไม่รู้หรอกนะคะว่าการใส่น้ำมะขามจะทำให้เส้นมีความนุ่มเหนียวพอดีเมื่อคู่เข้าไปแลกเปลี่ยนเนาะแลกเปลี่ยนสูตรกับเพื่อนในห้องไลฟ์เขาบอกว่ายายน้อย รู้ไหมคะน้ำมะขามจะทำให้เส้นนุ่มเหนียวเนาะอันนี้กวางตุ้งใส่ไปแล้วคราวนี้ยายน้อยก็จะใส่อันนี้เลยค่ะ ใบกุ้ยช่าย จะใส่ใบกุ้ยช่ายลงไปเลยถุงไม้ถุงมือไม่ต้องใส่เนาะเพราะว่าเราทำทานกินเองค่ะญาติของยายน้อยบางท่านเนาะบอกว่า ยายน้อยไม่ได้นะต้องใส่ถุงมือทำอาหารการกินต้องใส่ถุงมือถ้าไม่ใส่เดี๋ยวระบบไม่ดันเพราะว่ามันต้องถูกหลักอนามัยเนาะยายน้อยก็เลยบอกว่าอุ๊ยอันนี้เราทำทานเองก็จะบอกกับเขาประมาณนี้เนาะเราทำทานเอง โอเคนะคะเมื่อของเราได้ที่แล้วยายน้อยจะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยนี่ไข่ของเราค่ะไข่ที่เราสับเนาะ ที่เราสับไว้ตอนแรกใส่ลงไปเลย เป็นไงน่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะเดี๋ยวชิมอีกทีนึง ชิมอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวตัดเส้นออกนิดนึง เดี๋ยวผ่อนไฟกันนะคะผ่อนไฟก่อนเพราะว่าเราพอแล้วเนาะผ่อนไฟเพื่อที่เผื่อมันไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้รสชาติอย่างที่เราต้องการเราจะได้เติมน้ำลงไปอีกบางคนก็ใส่พริกผงนะ แต่ว่ายายน้อยไม่ใส่เนาะแล้วแต่ ว่า จะใส่หรือไม่ใส่นะคะทุกคนมาแลกเปลี่ยนกันนะแล้วเพื่อนๆใส่พริกผงกันไหม ยายน้อยว่าพริกผงเราไปปรุงตอนเรา นั่งทานได้เนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ เดี๋ยวยายน้อยชิมก่อนเนาะ ชิมก่อน ท่านผู้ชม เหนียวนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ ยายน้อยปิดแก๊สแล้วค่ะอร่อยได้ที่แล้วไม่ต้องเติมน้ำเลยค่ะ ว่ามืดมืดมืดยายน้อยจะให้เพื่อนดูสักหน่อย มืดค่ะไม่ต้องเติมน้ำเลยนี่เป็นยังไงคะน่าทานไหมยายน้อยปิดแก๊สแล้วนะคะ มา เรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ